บนโลกของเรามีสัตว์ต่างๆมากมาย และหากจะหาสัตว์นักล่าที่โดดเด่นในยุคปัจจุบัน ก็คงหนีไม่พ้น ฉลาม เพราะฉลามนั้นเป็นสัตว์ดุร้าย ตัวใหญ่ เป็นเจ้าแห่งท้องทะเล และพวกมันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และสำหรับวันนี้ ผมจะพาไปย้อนดูฉลามยักษ์ในอดีตที่เคยถูกจับได้โดยฝีมือมนุษย์ จะเป็นยังไง เราไปชมคลิปหลักกันครับ Myrtle Beach Tiger Shark Angel Walter Maxwell จับฉลามเสือที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นได้ในวันที่ 14 มิถุนา ปี 1964 ฉลามยักษ์เสือตัวนี้มีน้ำหนักถึง 1,780 ปอนด์ หรือ 807 กิโลกรัม และมีสถิติโลกเป็นเวลาถึง 40 ปี ออราดูล่า Tiger Shark เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2004 เควิน เจน แคลปสัน จับฉลามเสือขนาด 1,785 ปอนด์ หรือ 810 กิโลกรัม ได้ที่ชายฝั่งออราดูล่า ประเทศออสเตรเลีย ด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเพียง 5 ปอนด์ จึงทำให้เจ้าฉลามเสือตัวนี้ เป็นเจ้าของสถิติโลกตัวใหม่ เม็กซิโก Great White Shark ปลาฉลามขาวขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักถึง 2,000 ปอนด์ หรือ 907 กิโลกรัม ถูกจับโดยชาวประมงในทะเลคอร์เตส ประเทศเม็กซิโก ในเดือนเมษายน ปี 2012 ปลาฉลามขาวขนาดใหญ่นี้ ตัวยาวถึง 20 ฟุตเลยทีเดียว เอลฟ์ดีน Great White ปลาฉลามขาวที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งที่ถูกบันทึกโดย International Game and Fish Association ถูกจับได้โดย เอลฟ์ดีน ที่ชายฝั่งเคดูนา ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 21 เมษายน 1959 ฉลามขาวขนาด 16 ฟุต น้ำหนัก 2,664 ปอนด์ หรือ 1,208 กิโลกรัม ดิออน กิลมอร์ Great White ในปี 1992 มีฉลามขาวหนัก 3,351 ปอนด์ มาอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของประเทศออสเตรเลีย ฉลามขาวตัวนี้ยาว 5.2 เมตร และหนัก 3,351 ปอนด์ หรือ 1,520 กิโลกรัม แฟรงค์ มุนดัส 1986 Great White ฉลามขาวยาว 17 ฟุตหนัก 3,427 ปอนด์ หรือ 1,554 กิโลกรัม ถูกจับได้โดย แฟรงค์ มุนดัส ที่แถวชายฝั่งมอนทอก นิวยอร์ก ไต้หวัน Great White Shark ชาวประมงท้องถิ่นในไต้หวันจำนวน 10 คน จับฉลามขาวตัวนี้ได้ในปี 2012 มันมีความยาวถึง 6 เมตร หรือ 19 ฟุต และหนักกว่า 3,858 ปอนด์ หรือ 1,750 กิโลกรัม แฟรงค์ มุนดัส 1964 Great White แฟรงค์ มุนดัส เป็นนักล่าฉลามมาตั้งแต่ปี 1950 และเขาคนนี้คือแรงบันดาลใจของตัวละคร กัปตันควินท์ในเรื่องจออีกด้วย ส่วนภาพนี้เกิดขึ้นวันที่ 6 มิถุนาปี 1964 เขาจับฉลามขาวหนัก 4,500 ปอนด์ หรือ 2,041 กิโลกรัม Prince Edward Island Great White ฉลามขาวยาว 6.1 เมตร หรือ 20 ฟุต มันมาติดอวนของชาวประมงชื่อ เดวิด แมคเคนดิก ในปี 1983 และมันก็ตายไปเมื่อดึงมันขึ้นมาจากน้ำ The Cuban Great White Shark ฉลามขาวยักษ์ยาว 6.4 เมตร ถูกจับได้ในปี 1945 โดยชาวประมงออกหาปลาในอ่าวเม็กซิโกแถวชายฝั่งโคจิมาประเทศคิวบา ซึ่งไม่ทราบน้ำหนักนะครับ มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ Phillip Island Great White Shark ในช่วงปี 1970 ฉลามขาวขนาดใหญ่ ถูกจับได้ที่นอกชายฝั่งของเกาะฟิลิป โดยชั่งน้ำหนักได้ถึง 5,085 ปอนด์ ฟังไม่ผิดครับ 5,085 ปอนด์ หรือ 2,306 กิโลกรัม มันยาวกว่า 6.2 เมตร หรือ 21 ฟุต ซึ่งอาจเป็นปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ชอบกันครับ
ไอ้สัตว์ยืนเป็นบอยแบนด์เลย